สวัสดีครับผมโค้ชกอล์ฟครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องต้านะครับและน้องอุเมะครับในเซตนี้นะครับเราจะมาออกกำลังกายเสริมความแข็งแรงของร่างกายเรานะครับหรือว่าลำตัวของเราเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราจะมีทั้งหมด 5 ท่าด้วยกันครับท่าที่ 1 ชื่อท่าว่าแพลงสุนัขครับ ท่าที่2นะครับแพลงไปด้านข้างซ้ายแล้วก็ขวาครับผม ท่าที่3ครับแพลงแล้วก็หมุนไปข้างๆเราครับ45 องศานะครับท่าที่4นะครับแพลงแล้วก็ค้างไว้ 20 วินาทีนะครับ ท่าที่5นะครับแพลงแล้วก็ยกขาของเราเนี่ยแตะมือแบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มท่าที่1พร้อมๆกันเลยนะครับพร้อมหรือยังครับน้องต้าอุเมะ are you ready? โอเค 3 2 1 go. Let's up and down, hip up and down. ดีมากครับ up and down, hip up and down ยกสะโพกขึ้นสูง 3 2 1 โอเค check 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 หมุนไหล่ของเราหน่อย บิดลำตัว ท่าที่2นะครับแพลงไปด้านข้างนะครับผม มือลงแบบนี้นะครับ 1 2 1 2 แบบนี้นะครับ Ready? 3 2 1 go. Go to the left 1 2 go to the right 1 2 ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ยกสะโพกขึ้น 5 4 3 2 1 โอเค Rest. Check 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 check. Twist. โอเคเดี๋ยวเรามาต่อท่าที่3นะครับแพลง แล้วก็ขยับไปทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ45 องศานะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ พร้อมกันหรือยังครับ3 2 1ไป ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ไป Keep going. 5 4 3 2 1. Woo. How do you feel? Good. ดีไหม ท่าที่4นะครับแพลงโดยใช้ข้อศอกนะครับแล้วค้างไว้ครับผม โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง โอเค 3 2 1 go.
ยกสะโพกขึ้นไว้ คอตรงนะครับ คอตรง ดีมาก 10 second 7 6 5 4 3 2 1 โอเค แม่รู้สึกหน้าท้องเราแบบมันแข็งเลยใช่ไหม ท่าสุดท้ายครับท่าที่ 5 นะครับแพลงก็ยกขาแตะสลับมือแบบนี้นะครับ ลงไปแบบนี้นะครับยกขาซ้ายขึ้นมามือขวาแตะยกขาขวาขึ้นมามือซ้ายแตะ พร้อมหรือยัง3 2 1 go แตะ แตะ yes good ดีมากครับ เยี่ยมยอด 5 4 3 2 1 โอเค relax นะลูก relax relax good job for today nice โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับท่าออกกำลังกายเสริมความแข็งแรงแกนกลางหรือว่าลำตัวของเรานะครับเรายังมีวิดีโออื่นๆอีกเยอะเลยนะครับที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายลองไปติดตามและลองไปดูกันด้วยนะครับขอบคุณครับ